ประกาศสำนักพระราชวัง ด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร มหาวชิราลงกรณวรราชภักดี สิริกิจการินีพีรยพัฒน์ รัฐสีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี จะเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์ ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรสถานที่สำคัญ และการดำเนินงานของสถาบันต่างๆ ได้แก่ โรงเรียนอาเหม็ด อิบราฮิม ศูนย์ดูแลสุขภาพผู้สูงวัย เอ็น ที ยู ซี Health สาขาบูกิตบาต็อกเวสต์ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสิงคโปร์ โรงเรียนนอร์ทไลน์ โรงพยาบาลก่วงไหวซิว ศูนย์วัฒนธรรมจีนสิงคโปร์ และหอสมุดแห่งชาติสิงคโปร์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี สี่ศูนย์เจ็ด เสด็จพระราชดำเนินออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ ในวันอังคารที่ สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที และจะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี สี่ศูนย์แปด เสด็จพระราชดำเนินกลับถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบห้านาที จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด